ทักทายทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ทาง TikTok นะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทางซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับมีกลุ่มปิดนะครับชื่อกลุ่มว่า FC ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ซินแสหมิงก็จะมาให้ความรู้ความบันเทิงสาระความรู้ความบันเทิงเช่นเคยนะครับในกลุ่มปิดนี้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ไลฟ์สไตล์ต่างๆรวมไปถึงดนตรีในยุค 70 80 90 นะครับใครที่เป็นแฟน FC กันมาโดยตลอดนะครับเข้ามาได้เลยนะครับจะมีไลฟ์สดนะครับชื่อว่า Ming's Living Room นะครับเป็นไลฟ์สดที่ผมตั้งใจทำนะครับร่วมกับเพื่อนๆชาว The Astrology มอบให้กับ FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับเข้ามาที่กลุ่ม FC ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
ในขณะนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟัง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยอยู่ตรงนี้ นะครับดาวศุกร์นะครับหรือว่าชื่อเป็นทางการว่าวีนัสก็ได้ย้ายราศีตั้งแต่เมื่อวันก่อน นะครับย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์นั้นนะครับได้ชื่อว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโภคทรัพย์ เสน่ห์แล้วก็กิเลสกำหนัด นะครับดาวศุกร์นั้นได้เข้าไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธ นะครับสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ที่ผมเอ่ยมาตรงนี้กำลังจะบอกว่ามีอยู่3ลัคนาราศีด้วยกัน นะครับที่ชะตากำลังมีเสน่ห์นะครับจากอิทธิพลของดาวศุกร์ตรงนี้โทษนะครับไม่ใช่3ลัคนาครับ4ลัคนาด้วยกัน นะครับที่ได้ผลจากเสน่ห์จากดาวศุกร์ตรงนี้แต่ถามว่าแล้วเสน่ห์ตรงนี้เนี่ยมันไปส่งผลในด้านดีทุกคนหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าไม่ทุกคนครับซึ่งเดี๋ยวคุณได้ฟังแล้วคุณก็แยกแยะดูก็แล้วกันนะครับ4ลัคนาราศีตรงนี้ที่ดาวศุกร์ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์นั้นหนึ่งในนั้นคือลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวพุธไปสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์นั้นโยกหน้าชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วย คำว่าปทุมเกณฑ์นั้นนะครับสำหรับดาวศุกร์แล้วถือว่าศุกร์ไปอยู่ในภพที่3ไม่ว่าเป็นลัคนาราศีใดได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีเสน่ห์ต่อวงสังคม โดยเฉพาะดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีมีนที่ได้ปทุมเกณฑ์นั้นได้เกษตราธิบดีด้วยก็ยิ่งส่งผลดีเด่นมากยิ่งขึ้น แต่ดาวศุกร์นี้ก็ไปอยู่กับดาวราหูด้วยนะครับก็แน่นอนที่สุดครับชาวลัคนาราศีมีนจึงเป็นเสน่ห์ทางเพศโดยตรง เสน่ห์ทางเพศโดยตรงคุณฟังไม่ผิดครับใครจะเข้ามาคุยหรือมาอะไรก็แล้วแต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันมาจาก sex appeal ที่มีอยู่ในตัวของคุณเอง ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานะครับ ถัดจากลัคนาราศีมีนก็มาถึงลัคนาราศีที่2คือชาวลัคนาราศีพฤษภ ศุกร์ไปทับลัคอยู่กับพุธอยู่กับราหู ก็เช่นเดียวกันครับชาวลัคนาราศีมีนก็ส่งผลในเรื่องของเสน่ห์แล้วก็เป็นเสน่ห์ทางเพศเช่นกัน สองลัคนานะครับที่มีความหมายคล้ายคลึงกันแต่ของพฤษภนั้นดาวศุกร์ไปทับลัคเลยแล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำไอ้ชาวพฤษภเองก็มีอารมณ์ปรารถนาทางเพศสูงเช่นกันในช่วงนี้ ฮ่าฮ่าแม่งไปอยู่กับดาวราหูอะนะครับ3 3นั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งพุธทั้งศุกร์ศุกร์เล็งลัคนะครับได้เกษตราธิบดีอยู่กับราหูซึ่งราหูเป็นกีตาเกณฑ์อยู่และดาวศุกร์ตรงนี้นั้นนอกจากเป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคแล้วเพราะว่าไปอยู่ในภพที่7ไงนะครับ เป็นตำแหน่งที่โดดเด่นแต่ศุกร์อันนี้ก็เป็นพินทุบาทด้วย นะครับมันก็กึ่งดีกึ่งเสียแต่ไปทางดีซะมากกว่าในความหมายตรงนี้นั่นก็หมายความว่าดาวศุกร์ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามทีเดียว แต่ผมก็ติงนะครับขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบให้ระมัดระวังโดยเฉพาะพิจิกที่ยังโสด ไอ้ความหมายที่คุณมีเสน่ห์นั้นมันไปดึงดูดคนที่เข้ามาชอบมากหน้าหลายตาแต่ก็ไม่รู้มาหลอกมาจริงเหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์นั้นมันไปอยู่กับดาวราหูด้วยถ้าเกิดดูแล้วคนนี้มาเพราะผลประโยชน์หรือมาแล้วแม่งดูทรงและนำความยุ่งยากใจมาให้กูแน่นอนเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงซึ่งตรงนี้อยู่ที่ประสบการณ์ชีวิตของคุณนะว่าจะแยกแยะออกว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร และสุดท้ายท้ายสุดก็คือ ชาวลัคนาราศีธนู จริงๆแล้วต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาธนูนั้นเนี่ยดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยมันก็อยู่คู่กันแต่ไปอยู่ในเรือนอรินะ แต่ที่มันส่งผลให้กับชาวลัคนาราศี ธนูด้วยเพราะว่าไอ้ดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วมันก็ไปอยู่กับดาวศุกร์นะครับเป็นคู่ธาตุน้ำ ทีนี้มันส่งผลเสน่ห์อย่างไรมันมักจะไปดึงดูดเอา พ่อม่ายแม่ม่ายให้มาถูกใจให้มาชอบพอคุณ นะครับมันมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะไปร่วมกับราหูด้วยแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอริไปอยู่ในเรือนอริตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่เหมือนกัน นะครับในความหมายตรงนี้ก็หมายความว่าอาจจะไปดึงดูดเอาพ่อม่ายแม่ม่ายให้มาถูกอกถูกใจคุณเขาอาจจะมาถูกอัธยาศัยคุณอยากจะมาใกล้ชิดกับคุณ นะครับหรือในทางกลับกันดวงของคุณนั้นในช่วงนี้ไปไหนก็จะเจอแต่ ในลักษณะเช่นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาชอบพอคุณ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของดาวศุกร์ที่มีการขยับย้ายราศีมาก่อนหน้านี้วันสองวันแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวพุธและดาว ราหูนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันดาวอาทิตย์ก็จะมาสมทบด้วยไอ้ที่ผมพยากรณ์ไว้ตรงนี้บอกไว้ตรงนี้จะส่งผลไปถึงประมาณ ปลายพฤษภาคมนะครับในขณะที่ดาวศุกร์ยังอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ทั้ง4ลัคนาราศีตรงนี้โชคดีมีความสุขซินแสหมิงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล